คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู กูรูแนะนำพระเครื่องสุดขลัง เครื่องรางวัดดัง มีพลังพุทธคุณ หนุนนำชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครครับ ทำดีดีส่งให้เห็นผล ทำชั่วชั่วก็ดลชั่วให้ ชั่วดีดุจตราตอกตึงติดไว้นา ใครชั่วใครดีไซสืบได้ด้วยกรรม สวัสดีครับผมอาจารย์ชาติ ราชครู วันนี้มาชวนท่านคุย ชวนท่านฟังเรื่องเล่าเหนือโลกกันครับ เรื่องเล่าเหนือโลกวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์ในฟากฝั่งบูรพาทิศครับ พระเกจิอาจารย์ในฟากฝั่งบูรพาทิศนั้นโอ้โหไล่เรียงกันมาท่านเก่ง ท่านมีเวทวิทยาคมสูงสูงกันทั้งนั้น พระปิดตาซึ่งถือว่าเป็นพระปิดตาเนื้อผงอันดับหนึ่งในยุทธจักรวงการพระเครื่องเมืองไทยก็เป็นพระปิดตาของพระเกจิอาจารย์ในฟากฝั่งบูรพาทิศนี้นะพระปิดตาเมืองชนรู้จักกันไหมครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พระปิดตาหลวงพ่อคลีบวัดสมถะ พระปิดตาหลวงพ่อโตวัดเนินนี่พระปิดตามหาเสน่ห์เนื้อผงคุกลัก เป็นพระปิดตาในฟากฝั่งบูรพาทิศว่าโดยแท้โดยจริงแล้วพระเกจิในฟากฝั่ง ทะเลตะวันออกเราเนี่ยโอ้เก่งมีเวทวิทยาคมสูงหลายต่อหลายท่านครับแต่มีองค์หนึ่งซึ่งในยุคกึ่งพุทธกาลมานี่เอาจริงๆนะยุคกึ่งพุทธกาลมาเนี่ยก็มีพระเกจิอาจารย์ที่เก่ง ในฟากฝั่งทะเลตะวันออกที่เก่งนะหลายต่อหลายองค์นะมีหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสจันทบุรีนี่ก็เก่งหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองนี่ก็เก่งแต่ในยุคนี้สมัยนี้ถ้าจะเอ่ยนามพระเกจิอาจารย์ในฟากฝั่งบูรพาทิศ ก็ ไม่มีใครเกินท่านด้วยมีความเชี่ยวชาญทางด้านพระเวทวิทยาคมและวัตถุมงคล มีราคาค่าเช่าบูชาสูงท่านเป็นเจ้าของพระกริ่งชินบัญชรเป็นเจ้าของเหรียญปั๊มรุ่นเจริญพรเหรียญปั๊มรุ่น8รอบเหรียญปั๊มรุ่นเสมา เหรียญปั๊มหูเชื่อมและเป็นเจ้าของพระปิดตายันยุ่งกับอีกหลายต่อหลายสัพพะ วัตถุมงคลที่เด่นและ เกรียงไกลที่สุดก็เห็นจะเป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารครับ ผมกำลังพูดถึงพระเดชพระคุณพระครูภาวนาภิรัตน์หรือว่าหลวงปู่ทิมอิสริโก แห่งวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ ถ้าพูดถึงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันว่าในยุคกึ่งพุทธกาลจะหาพระเกจิอาจารย์ซึ่งมีความเก่งกล้าในเวทวิทยาคมมีบารมีสูงและวัตถุมงคลได้รับความนิยมมีราคาค่าเช่าบูชาสูงหลักแสนหลักล้าน ไม่มีใครเกินท่านจริงๆหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ วันนี้จะเล่าเรื่องราวเรื่องเล่าเหนือโลกเกี่ยวกับปาฏิหาริย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ให้ท่านฟังกันอ้าวมาพูดถึงประวัติหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่กันก่อนครับ พระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมอิสริโก ท่านกำเนิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2422 และก็มรณภาพดับสังขารณวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2518 เลข 16 เนี่ยเป็นเลขวันเกิดแล้วก็เป็นเลขวันมรณภาพของท่านเลย หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ถือเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ที่มีพลังจิต แก่งกล้า เวทวิทยาคมสูงเลยทีเดียวละรูปหนึ่งของภาคตะวันออกถ้าจะว่ากันถึงข้อวัดปฏิบัติแล้วหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นพระซึ่งถือสันโดษ แล้วก็ถือสมถะไม่ยึดติดในทรัพย์สินใดๆท่านฉันภัตตาหารเนี่ยจะฉันเพียงแค่มื้อเดียวคือฉันเอกาแล้วท่านก็ไม่ฉันเนื้อสัตว์ด้วย ฉันเอกาไม่ฉันเนื้อสัตว์ก็แปลว่าจะว่าเจก็ได้นะท่านไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์โลกว่ากันอย่างนั้นหลวงปู่ทิมท่านเกิดในปี 2422 16 มิถุนายนนะครับตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านเกิดที่บ้านหัวทุ่งตะบุตรตำบลละหารอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองท่านเป็นหลานของหลวงปู่สังเท่าวัดเก๋งจีนหลวงปู่สังเท่านี่เก่งโอ้เป็นเกจิอาจารย์เก่าแก่เก่งมากของจังหวัดระยองเลยเก่งชนิดที่เรียกได้ว่า หลวงปู่สังเท่านะที่เป็นปู่ของท่านนะ ท่าน บ้วนน้ำลายหรือว่าถ่มน้ำลายลงพื้นดินพื้นดินแตกนี่พื้นดินแยกแตกออกมาเลยแม้น้ำลายของท่านนะก็มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สังเท่านี่ท่านสร้างวัดเก๋งจีนแล้วก็สร้างเป็นพระกรุวัดเก๋งจีนนะครับพระกรุวัดเก๋งจีนเนี่ยก็จะสร้างโดยเนื้อตะกั่วอวนนะหลวงปู่ทิมท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ.
2449 มีพระครูขาววัดทับมาเป็นพระอุปัชฌาจารย์ พระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระอาจารย์เกตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านอุปสมบทณพัทธสีมาวัดละหารไร่ ได้รับฉายาว่าอิสริโก เมื่อท่านอุปสมบทเสร็จแล้วเนี่ยท่านมีความสนใจศึกษาวิชาอาคมจากตำรับตำราของหลวงปู่สังเท่า แล้วก็ศึกษาเวทวิทยาคมเพิ่มเติมจากอาจารย์ทั้งที่เป็นบรรพชิตและฆราวาส นอกจากนั้นหลวงปู่ทิมท่านยังออกธุดงค์ถือธุดงควัตรไปหลายจังหวัด ต่อมาท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ แล้วก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาภิรัตน์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2507 ที่บอกว่าหลวงปู่ทิมเป็นพระสันโดษคือใครไปกราบไปนมัสการท่าน ถ้าไม่ได้แจ้งท่านว่ามีกิจมีธุระสิ่งใดจะขอให้ท่านเมตตาช่วยเหลือ คือถ้าไม่บอกท่านน่ะไปกราบท่าน ท่านก็ไม่ถามก่อนนะ ไปกราบท่านแล้วก็เพราะท่านถือว่าเป็นบรรพชิตก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องชาวบ้าน นอกจากว่าชาวบ้านจะเอ่ยปากขอเอ่ยปาก ขอรับความช่วยเหลือก่อนในฐานะครูบาอาจารย์หรือว่าพระสงฆ์อันเป็นที่พึ่งของชาวบ้านเนี่ยก็จะสงเคราะห์ให้ แต่ถ้ามากราบท่านแล้วก็ไม่เอ่ยเคยมีว่าคนไปกราบท่านแล้วก็ไม่ได้บอกท่านว่าจะให้ท่านสงเคราะห์อะไรก็ไอคนนั้นมันก็แน่เหมือนกันมันก็ไม่ยอมคุยกับท่าน คือมากราบ อยู่ตรงหน้ากัน มันก็ไม่บอกท่าน ท่านก็ไม่ถาม ก็เหมือนกับว่าจ้องกันอยู่อย่างนั้น ท่านก็ทำกิจของท่านไป ไอ้นั่นก็กราบก็อยู่เฉยๆเป็นครึ่งวันค่อนวัน ก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องการอะไร ท่านก็ไม่ได้สงเคราะห์ เพราะว่าท่านถือสันโดษธรรมข้อหนึ่ง และอีกข้อหนึ่งท่านก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ เป็นพระสงฆ์ไม่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอยู่แล้วนะ ไม่ใช่กิจของสงฆ์ว่ากันอย่างนั้น ถ้าไม่ขอท่านก็ไม่ได้ช่วยอะไร นี่เคยมีแบบว่าครึ่งวันค่อนวันไม่ได้คุยกันนะ ก็มีเหมือนกัน ทีนี้จะเล่าเรื่องราวของหลวงปู่ทิมให้ท่านฟังในเรื่องเกี่ยวกับการเสกน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนี่อย่างที่บอกแล้วครับ เป็นพระรักสันโดษแต่ทว่าพลังจิตรานุภาพสูงส่งมาก สูงส่งจริงๆ ชนิดที่สามารถเรียกเนื้อเรียกปลาได้ดีวันหลังเล่าให้ฟัง แต่ว่าวันนี้เล่าเรื่องน้ำมนต์เดือดก่อน หลวงปู่ทิมอิสริโก ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ ท่านเป็นยอดพระคณาจารย์ที่มีพลังจิตแกร่งกล้าของภาคตะวันออก ตามประวัติเนี่ยเล่ากันว่าท่านฉันอาหารเพียงมื้อเดียวแล้วก็ไม่นิยมฉันเนื้อสัตว์ ท่านเกิดนะนี่ผมเล่าทวนนะ ท่านเกิดวันที่ 16 มิถุนา 2422 ตรงกับรัชกาลที่ 5 ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2449 อ้าว ทีนี้เรื่องเล่าเหนือโลกเกี่ยวกับน้ำมนต์เดือดของท่านเนี่ยก็มีอยู่ว่าในปีพ.ศ.
2511 ที่วัดตะพงนอกอำเภอเมืองที่อยู่ระยองแล้วครับวัดตะพงนอกอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองเขาก็มีพิธีปลุกเสกพระสิ มีพิธีปลุกเสกพระเครื่องเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อจันทร์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดตะพงนอกในพิธีเนี่ยก็มีการนิมนต์พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงเวทวิทยาคมหลายต่อหลายรูปแทบว่าจากทั่วทุกมุมของประเทศก็ว่าได้มาร่วมพิธีก็รวมถึงหลวงปู่ทิมท่านด้วยนะเมื่อเริ่มพิธีปลุกเสก วัตถุมงคล หลวงพ่อหลวงปู่ต่างๆที่ได้รับนิมนต์มาก็ทำการปลุกเสกอธิษฐานจิตในพิธีนี้อาจารย์รัฐซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดได้นำโอ่งใส่น้ำมนต์มาตั้งไว้แล้วนิมนต์หลวงปู่ทิมองค์เดียวเนี่ยทำการปลุกเสกน้ำมนต์ ปลุกเสกองค์เดียวหลวงปู่ทิมองค์เดียวขณะที่หลวงปู่ทิมกำลังปลุกเสกน้ำมนต์ท่ามกลาง พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มาร่วมพิธีผู้คนเยอะแยะมากมายเลยละครับก็ปรากฏว่าน้ำมนต์ที่อยู่ในอ่าง ใหญ่ครึ่งอ่างนั่นน่ะได้เกิดเดือด น้ำมนต์เดือดเดือดยังไงก็มีฟองอากาศปุดปุดปุด แล้วก็มีความ ร้อนซะด้วยนะ น้ำมนต์เดือดค่อยๆทวีความสูงขึ้น ท่ามกลางความอัศจรรย์ของผู้พบเห็นในเวลานั้นนี่น้ำมนต์เดือดหลวงปู่ทิมเสกน้ำมนต์เดือด เดือดยังไงอ้าวเดือดมีฟองอากาศขึ้นปุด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 หมายถึงว่าน้ำเนี่ยได้รับความร้อนจากกระแสจิตของหลวงปู่ทิม ผลปรากฏว่าน้ำมนต์โอ่งนั้นน่ะเกลี้ยงครับหลังพิธีเนี่ยบรรดาลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านชาวช่องต่างเฮโลกันมาตักมาขอดน้ำมนต์ในโอ่งที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกจนเดือดนั้น เรียกได้ว่าหมดโอ่งหมดอ่างกันเลยทีเดียวในเรื่องการเสกน้ำมนต์ของพระเกจิอาจารย์เนี่ยมีเรื่องเล่ามากมายหลายต่อหลายพระเกจิอาจารย์แล้วก็หลายต่อหลายเรื่องราวเกี่ยวกับการทำการปลุกเสกน้ำมนต์ที่ผมเล่าให้ท่านฟังในเบื้องต้นวันนี้ก็คือหลวงปู่ทิมท่านเสกน้ำมนต์เดือดแต่ก็มีพระเกจิอาจารย์บางรูปเหมือนกันปลุกเสกน้ำมนต์ชนิดที่เรียกได้ว่าน้ำมนต์เนี่ยหมุนหมุนวนหมุนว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 นคล้ายๆมีใครเอามือไปกวนหมุนวนแบบนั้นน่ะสังเกตได้จากดอกบัวเอ่ยหรือว่าหยดเทียนน้ำมนต์เอ่ยหมุนวนเป็นวงกลมเร็วนะครับหมุนวนแบบเร็วเนี่ยองค์เนี้ยก็คือหลวงปู่เขียนธรรมรักขิโตแห่งสำนักวัดขุนเนนจังหวัดพิจิตรแล้วก็ยังมีพระเกจิอาจารย์อีกหลายต่อหลายรูปที่ สามารถมีญาณสมาบัติมีอภิญญาปลุกเสกน้ำมนต์ให้เดือดได้คล้ายๆหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เหมือนกันเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังอ้าวเรื่องราวการปลุกเสกน้ำมนต์เดือดของหลวงปู่ทิมมีพยานหลักฐานชัดเจนแน่นอนยืนยันในปีพ.ศ. 2511 ณ วัดตะพงนอกนี่ หลวงปู่ทิมปลุกเสกน้ำมนต์เดือดดังนั้นใครมีพระเครื่องหลวงปู่ทิมอ้าวรีบหามาใส่คอสิครับพระเครื่องของท่านใช้ดีทุกรุ่นแต่ถ้าไม่มีแล้วก็ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีพระเครื่องท่านไม่ต้องขวนขวายหาแล้วนะครับพระหลวงปู่ทิมนี่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านด้วยกันทั้งนั้นของเก๊เยอะซะด้วยนะหาของเก๊ก็จะยากอยู่สักหน่อยแต่ใครมีของแท้เป็นอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นพระแพงแล้วครับใครมีของแท้โอ้โหคุณโชคดีมากหามาใส่คอเลยแล้วจะรู้ว่าพลังญาณสมบัติหลวงปู่ทิมนั้นเข้มแข็งแล้วก็ยิ่งใหญ่สักเพียงใดสามารถที่จะ ค้ำชูหนุนดวงหนุนชีวิตของเราได้จริงแท้แน่นอนครับคลิปนี้คงจะขอจบลงเพียงเท่านี้ผมยังมีเรื่องเล่าเหนือโลกอีกหลายต่อหลายพระเกจิอาจารย์มาเล่าให้ท่านฟังต่อสมมุติหยุดเวลาเอาไว้ที่วันอาทิตย์ก็จะมาเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้ท่านฟังละครับคลิปนี้ก่อนจะจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาศัตรูบีทาวินาศสันติ
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาศัตรูบีทาวินาศสันติ
สวัสดีครับ